ครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูมครับ เนี่ยฮะ เกศท่านจะสั้นเนี่ยแค่นี้เองเกศแบบแค่นี้ จะมีหูสองข้างพอพักเป็นผลมะตูม ครับ ฐานชั้นล่างก็จะตันชั้นสองชั้นสิงห์แล้วก็จะมีเส้นแซมสองเส้นนี่ ตรงเนี่ยฮะระหว่างชั้นสองกับชั้นสามหนึ่งเส้นและระหว่างชั้นบน กับ เข่าหนึ่งเส้นฮะนี่ครับ นี่ครับ เส้นซุ้มท่านจะม้วนตัวและหดตัวครับ อันนี้เส้นซุ้มจะใหญ่ครับ เป็นของวัดระฆังครับ เส้นซุ้มท่านจะม้วนตัวและหดตัวเนี่ย มีความแห้งความแกร่งครับ ท่านชมฮะ ครับอ้าวเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน นี่ฮะด้านหลัง ลักษณะด้านหลังก็จะเป็น เนี่ยฮะ ก็จะมีมวลสารนี่จะเป็นลักษณะรอยเนื้อเน่าๆนะฮะ ก็จะมีรอยจ้ำๆเนี่ยฮะ ก็จะมีรอยกร่อน บริเวณขอบนะ ครับ มาดู ลองดูขยายกันนิดหน่อยครับผม ครับ เนี่ยฮะท่านชมฮะ ครับเนี่ยฮะ เนื้อหาท่านฮะ จะแห้งจะแกร่ง แต่ก็จะ นุ่มนวลตาครับ จะมีมวลสารต่างๆ เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของหลวงปู่ท่านฮะ ครับ เอาลองส่องดูดูหน่อยลองลงกล้องให้ชม นี่ฮะ เนื้อท่านจะเป็นไตๆเลยครับเนี่ยฮะ ความแห้งความแกร่งของท่านเดี๋ยวโทษ เนี่ยฮะ นั่นเกศจะตุ่มเป็นตุ่มหรือเกศตูมหรือเกศบัวตูมนี่ฮะ เส้นซุ้มท่านจะม้วนตัวหดตัวครับ เนื้อหาท่านครับดูฮะ จะแห้งจะแกร่ง จะหนึกนุ่มนวลตาครับท่านชมฮะ นี่ฮะ นี่ฐานชั้นล่างท่านจะเป็นฐานที่ตัน ครับ ฐานสองก็จะเป็นฐานแบบฐานสิงห์ครับ ท่านชมฮะ ครับ นี่ครับ หน้าตักท่านในการวางแขนของท่านครับท่านชมฮะ เนี่ยมี ในซอกต่างๆจะเห็นนวล สีขาวนวลนั่นคือแคลไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอย อันนี้ฮะเป็นมวลสารที่ยุบตัวและเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับเนี่ยฮะ ครับ เนี่ยฮะ เนื้อหาท่านฮะ แห้งแกร่งครับ หนึก นุ่มนวลตาเนื้อจะเป็นไตๆแล้วครับแต่ดูฮะ เนี่ยมันเป็นแบบผงถ่านฮะนี่มันเม็ดแดงครับ ฮะเม็ดผงถ่านและเม็ดแดงครับ นี่ครับ ดูด้านข้างมาครับด้านข้าง นี่ฮะด้านข้างท่าน นี่ฮะ นี่ครับด้านข้างท่านเนื้อหาท่าน แห้งแกร่งครับ มาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลังท่าน มาดูกล้องส่องกล้องให้ที ครับ ด้านหลังก็ฮะนั่นฮะจะมีมวลสารต่างๆมีรอยจ้ำ มีรอยจ้ำนะ เห็นครับมวลสารต่างๆของท่านชัดเจนครับ ครับ มีผงถ่านครับนั่นฮะถ่านสีดำ นั่นฮะเป็นหินเทานะครับอันนี้นี่ตรงบริเวณนี้จะเป็นเนื้อเน่าครับ เนื้อเน่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นรอยจ้ำๆต่างๆรอยเนื้อเน่าต่างๆเนี่ย ครับ ชมครับ นี่ครับ วัดระฆังครับ พิมพ์เกศบัวตูมครับ เนี่ยรอย กร่อนรอยย่อนแยกสลายนี่ฮะเม็ดเทาเนี่ยครับหินสีเทาเม็ดสีแดงนะฮะท่านครับ ครับ เนี่ยผงถ่านครับ โอเคครับเดี๋ยวดูด้านหน้าอีกทีครับ นี่ครับ เนี่ยฮะ ครับจะเห็นนะ เนี่ย เนี่ยฮะ เนื้อเป็นจ้ำๆเป็นไตๆเลยครับเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ